และมาจังหวะนี้ครับซัปโปโรครับได้มีโอกาสแทงทะลุช่องขึ้นมาด้านหน้านะครับและสุภโชคสารชาติครับอยู่ตรงนี้แหละครับโอ้โหต้องบอกว่าดวลหนึ่งต่อหนึ่งแล้วหาโอกาสในการที่จะลองส่องไกลยิงประตูจากตรงนี้แหละครับแล้วสุภโชคครับลองกดด้วยขวาแบบเต็มข้อครับโอ้โห บอลเนี่ยพุ่งเลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหเกือบเข้าครับแม่ถึงขนาดที่ผู้บรรยายญี่ปุ่นนี่ยังร้องเลยนะว่าเฮ้ยเข้าหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะโอ้โหลุ้นกันไปนะครับจังหวะนี้ สวัสดีครับแตงโมลงปิยพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับหลังเกมการแข่งขันครับศึกฟุตบอลเจลีกทูนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นละครับก็ต้องบอกกันนะครับว่าวันนี้ครับเจอกับทีมใหญ่อย่างเซนไดสำหรับทีมของสุภโชคสารชาตินะครับแต่ว่าข้อดีก็คือว่าได้เล่นเกมในบ้านแล้วครับสำหรับเกมนี้นะครับแต่ว่าเจอทีมอย่างเซนไดนี่ไม่มีคำว่าง่ายอยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะอ่ะก็ต้องบอกนะครับว่าทางซัปโปโรคงจะต้องใส่สุดทุกนัดหลังจากนี้นะครับเหลืออีกเพียงแค่แปดนัดในการเลื่อนนะครับขึ้นสู่ เจ วัน นะครับก็เป็นลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นนะแต่ว่าเอาจริงแล้วอยู่อันดับสิบเนี่ยแต้มตามหลังห้าแต้มในโซนที่จะต้องขึ้นไปเพลย์ออฟเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะเออแล้วก็พลาดไม่ได้ด้วยไงประเด็นคือห้ามพลาดนะครับแปดเกมสุดท้ายแต่ว่าซัปโปโรเนี่ยฟอร์มมันไม่ได้คงที่ขนาดนั้นก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าการที่จะไปแสดงศักยภาพต่อกันแบบเจ็ดนัดหกนัดแปดนัดอะไรอย่างเงี้ยมันคงยากมากๆนะครับอ่ะอย่างตัวผู้เล่นเนี่ยแต่ว่าหนึ่งอย่างเลยก็คงจะต้องดูฟอร์มของสุภโชคเพราะว่าเดี๋ยวมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยก็คงจะเรียกกลับมาเข้าแคมป์นะครับทีมชาติไทยในช่วงต้นเดือนตุลาคมในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเพราะว่าอันนี้สำคัญสุดๆสำหรับสุภโชคนะครับเนี่ยครับลงเป็นตัวจริงครับนะฮะยืนอยู่ในเกมรุกซึ่งต้องบอกว่าตลอดภาพรวมทั้งเกมแล้วกันนะฟอร์มของสุภโชคก็ถือว่าช่วยไล่ช่วยเล่นขยันนะครับมีทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็น support เกมไล่เกมบี้เกมช่วยขึ้นเติมเกมเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ว่าสุภโชคพยายามจะหาพื้นที่ไหลบอลให้กับเพื่อนพอไหลบอลให้กับเพื่อนเสร็จไม่ว่าจะเป็นพักอกหรือใดๆก็แล้วแต่เอาจริงนะเขาพยายามเคลื่อนนะคืออันนี้เราดูโฟกัสเฉพาะสุภโชคเลยเขาก็อ้อมมาทางด้านขวานะครับเพื่อที่จะรับบอลต่อเล่นบอลต่อไม่ได้อยู่แต่เพียงแค่ด้านขวาเท่านั้นนะสุภโชคอะครับคือเจ้าตัวพยายามที่จะเคลื่อนที่ให้เยอะที่สุดออกซ้ายบ้างออกขวาบ้างหรือบางทีเนี่ยเกมทางด้านขวาเนี่ยถ้าช่วงแรกสุภโชคถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่า เติมเกมทำชิ่งให้เพื่อนนะครับไปรอเล่นต่ออย่างเงี้ย pass and move นะครับแต่ว่าเกมมันไม่ได้ประติดประต่อขนาดนั้นนะของซัปโปโรพอให้ไปแล้วคนอื่นมันไม่เคลื่อนคนอื่นมันเล่นไม่ได้อันเนี้ยมันก็เลยทำให้เกมค่อนข้างที่จะยากขึ้นแถมยังโดนตัดฟาวล์อีกนะครับทางด้านของเซนไดเนี่ยดูแล้วเนี่ยจังหวะหรือว่าการอ่านเกมการตัดเกมของพวกเขาเนี่ยจะทำได้ดีกว่าซัปโปโรพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็แจกใบเหลืองไปแต่เกมเนี่ยสูสีมากนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเพียงแต่ว่าใครจะคมกว่ากันและใครจะพลาดเซนไดยังไม่ได้พลาดนะแต่ซัปโปโรก็โหมเหมือนกันนะครับเนี่ยสุภโชคเมื่อกี้อยู่ขวาทีเนี้ยดอดมาอยู่ทางด้านซ้ายบ้างนะครับพอล้วงบอลทางด้านซ้ายพาขึ้นหน้าเลยครับหลบแนวรับของเซนไดแล้วก็จ่ายขึ้นออกทางด้านซ้ายคือไอ้จังหวะแบบเนี้ยมันแสดงให้เห็นแหละว่าขยันนะครับมุมานะตั้งใจนะครับแต่ว่าข้างหน้าพอจ่ายไปแล้วอะแทนที่มันจะสร้างสรรค์เกมได้ใช่ไหมมันขึ้นไปสุดแล้วมันก็วกกลับมาแล้วมันก็ไม่ได้ทำอะไรบางครั้งเสียบอลด้วยซ้ำคือมิติแบบเนี้ยถ้าเล่นต่อไม่ได้ไอ้คนจ่ายมันก็ ไม่ได้สร้างมิติให้กับคนจ่ายด้วยคนนำไปเล่นก็เล่นไม่ได้นะครับสุดท้ายเสียบอลไปสุภโชคก็ต้องวิ่งกลับมาไล่อีกเนี่ยครับคือจะตามติดเลยนะสุภโชคไปไหนไปด้วยหายใจรดต้นคอออกขวาออกด้วยออกซ้ายออกด้วยนะครับก็คือจะมีจ็อบแต่ละจ็อบของแต่ละคนผมว่าถ้าดูในรายละเอียดแล้วสุภโชคไม่ได้แย่นะฮะไอ้ที่มันแย่เนี่ยพลาดกันเองคือแนวรับซัปโปโรเนี่ยมักจะพลาดกันเองแล้วก็พลาดง่ายๆอย่างจังหวะนี้สุภโชคก็ลงมาช่วยต่ำแล้วนะแต่คุณมีอยู่สามคนนะจับสองคนไม่อยู่จับคนเดียวไม่อยู่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับแล้วแนวรับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนมันก็คู่เดิมๆฮะเลอิซูมิอย่างเงี้ยครับทาคาโอะอย่างเงี้ยครับอุรากามินะครับคือมันล้มกิ้งล้มหงายเขาหลุดเข้ามาอย่างเงี้ย แหม ไม่รู้จะพูดคำไหนครับพอหลุดเข้ามาแบบนี้มันก็รอพร้อมโดนอย่างเดียวอะครับคือมาแล้วล่อเป้านับหนึ่งถึงสิบนี่ประตูยังไม่น่าจะออกมาทันนะเนี่ยฮะคือโล่งจัดครับยิงได้ก่อนอ่ะเออเนี่ยนับไวๆเนี่ยโอ้โหแล้วก็โดน หนึ่งศูนย์ ครับจากจังหวะนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าความผิดพลาดของแนวรับเนี่ยโดนหลอกทำชิ่งโดนหลอกทำกินตัวนะครับคนจ่ายก็เป็นมิยากิสกิดนิดเดียวนะครับเพื่อนหลุดมาแล้วก็แปเข้าไปแบบง่ายมากนะครับแปมุมกว้างเข้าไปก็ด้วยความแรงนะครับแล้วก็ระยะใกล้เนี่ยไม่มีคำว่าพลาดแน่นอนนะครับสำหรับซาการะแต่ว่าทางด้านของซัปโปโรเกือบจะตีเสมอได้เหมือนกันนะจากจังหวะที่สุภโชคสารชาติเนี่ยเนี่ยดูกี่ทีกี่ทีสุภโชคก็มาอยู่คนเดียวเอาจริงจังหวะอื่นๆนี่ไม่มีเลยนะเออเป็นสุภโชคคนเดียวเนี่ยที่ได้มานะฮะเนี่ยเพื่อนหม่งเช็ดมาให้ก็เป็น ทางซัปโปโรเนี่ยหลุดขึ้นไปนะครับหลุดขึ้นไปแล้วพยายามจะกดนะครับแต่ว่าแนวรับของเขาทางเซนไดเนี่ยผู้มาเยือนเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันนะเบียดกระแทกทำให้เล่นยากนะครับจังหวะนี้ก็ถือว่า สุภโชค สารชาตินี่ยังยังยังไม่แข็งแกร่งพอแล้วกันนะเพราะว่าโดนเบียดชนะเสียเหลี่ยมไปแล้วนะครับสุดท้ายกลับมาได้แต่ว่าไอตอนกลับมาจะยิงเนี่ยมันก็แป๊กๆนะครับมันหลุดมาช่วงท้ายพอดีนะซึ่งตรงเนี้ยครับหมายเลขห้าของเขาเนี่ยก็มาเบียดบังเอาไว้ได้ยิงยากอยู่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์ด้วยนะโอ้อย่างเซ็งเลยถ้ายิงเข้าไปเนี่ยก็ฮีโร่แล้วครับสุกตะนะครับมาเบียดไว้ได้มันมันสุดเส้นพอดีครับจังหวะนี้นะน่าเสียดายนะครับอ่ะยังไงก็ต้องมาเล่นกันต่อนะตอนแรกอ่ะนึกว่าจะจบลงด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะดินะครับมาเสียฟาวแบบเสียเสียเลยลูกนี้ไม่ได้ไม่ควรจะทำอะไรเลยไปเตะเขานะครับไปขวางเขาจังหวะนี้ก็เลยโดนฟรีคิกแบบชนิดที่ว่าระยะก็ไม่ใช่ว่าจะยิงเข้าได้ง่ายๆนะครับเอาจริงมันไกลอยู่นะแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าโอ้โห ปั่นโค้งโค้งจริงๆครับโอ้ยอันนี้ต้องยอมรับครับปั่นโค้งโค้งจริงเข้าแบบชนิดที่ว่าโคตรสวยเลยครับ คือยิงเนี่ยลูกเนี้ยผู้รักษาประตูผมว่าไม่รู้ว่าพุ่งอีกสามรอบจะรับได้หรือเปล่าเพราะมันเสียบเสียบตะข่ายเลยครับและคนยิงนะครับก็เป็นทางด้านของยามูชินะฮะที่ยิงเข้าไป สองศูนย์ สี่ห้าบวกสามบวกอะไรไปแล้วนะโอ้ต้องยอมรับจริงๆครับว่าฟรีคิกลูกนี้ดุเดือดเลือดพล่านจริงๆครับเข้าไปเลยครับ สองศูนย์ และซัปโปโรจะไหวไหมอะกลับมาครึ่งหลังก็ดูแล้วดูทรงแล้วเหนื่อยต่ออีกอะครับไม่รู้ว่าจะทำเกมมายังไงแล้วครึ่งแรกก็โอกาสนี่มีน้อยมากนะครับไม่ตรงกรอบตรงกรอบทิ้งครองบอล สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกฝั่ง ห้าสิบสี่ จ่ายบอล หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กับ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับแต่ภาพโดยรวมก็คือว่าไม่คมนะครับทางเซนไดคมกว่าและมาจังหวะนี้ครับซัปโปโรครับได้มีโอกาสแทงทะลุช่องขึ้นมาด้านหน้านะครับและสุภโชค สารชาติครับอยู่ตรงนี้แหละครับโอ้โหต้องบอกว่าดวลหนึ่งต่อหนึ่งแล้วหาโอกาสในการที่จะลองส่องไกลยิงประตูจากตรงนี้แหละครับแล้วสุภโชคครับลองกดด้วยขวาแบบเต็มข้อครับโอ้โห บอลเนี่ยพุ่งเลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหเกือบเข้าครับแม่ถึงขนาดที่ผู้บรรยายญี่ปุ่นนี่ยังร้องเลยนะว่าเฮ้ยเข้าหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะโอ้โหลุ้นกันไปนะครับจังหวะนี้ แต่ว่าหลังจากยิงไปเนี่ยนะครับสุภโชคก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเลยโดนเปลี่ยนตัวออกสามคนเนี่ยนะครับสิบห้า เจ็ดแล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับชั่วโมงเดียวเปลี่ยนตัวออกแล้วครับโอ้อย่างเซ็งเลยครับจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าไอ้ความผิดพลาดหรือไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ใช่จากแนวรุกแน่ๆครับโอ้ ตายครับแบบนี้อ่ะสุดท้ายครับเอาเป็นว่าเกมนี้ซัปโปโรครับพลาดเก็บสามแต้มไปอย่างน่าเสียดายแล้วครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าที่จะทำแต้มได้เพื่อจะลุ้นในการเลื่อนชั้นนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงก็ติดตามกันได้ครับเผื่อมีปาฏิหาริย์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ